ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งปรัชญาของ อริสโตเติล ปราชญ์ชาวกรีกที่มีอิทธิพลยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลกตะวันตก เขาคือผู้วางรากฐานแนวคิดทางด้านตรรกะ วิทยาศาสตร์ จริยธรรม และการเมือง ที่ยังส่งผลมาจนถึงปัจจุบัน อริสโตเติลเกิดในครอบครัวแพทย์ ทำให้เขาสนใจธรรมชาติและร่างกายมนุษย์ เขาศึกษากับเพลโตนานกว่า 20 ปี และต่อมาได้เป็นครูของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ก่อนจะก่อตั้งโรงเรียนไลเซียมเพื่อเผยแพร่ปรัชญาและวิทยาศาสตร์ อริสโตเติลคือนักคิดคนแรกที่สร้างระบบตรรกะอย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะ syllogism ซึ่งเป็นการสรุปผลอย่างมีเหตุผล ตรรกะของเขากลายเป็นรากฐานของวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ในเวลาต่อมา อริสโตเติลเชื่อว่าจริยธรรมเกิดจากการฝึกฝนคุณธรรม เช่น ความกล้าหาญ ความยุติธรรม โดยให้อยู่ในระดับที่พอดี ไม่มากไปหรือน้อยไป เขาเรียกสิ่งนี้ว่า ทางสายกลาง และเป้าหมายสูงสุดของชีวิตมนุษย์คือยูไดโมเนียหรือความเจริญงอกงามของชีวิต นอกจากปรัชญา อริสโตเติลยังเป็นนักวิทยาศาสตร์ยุคต้นที่ชอบสังเกตธรรมชาติ เขาเริ่มจำแนกสัตว์ วิเคราะห์สาเหตุ และตั้งคำถามเกี่ยวกับโลกอย่างมีเหตุผล หลายแนวคิดของเขาอยู่ในตำราเรียนเป็นพันปี ในด้านการเมือง อริสโตเติลศึกษาเมืองรัฐต่างๆ และจัดประเภทของการปกครอง เขาเสนอว่ารัฐที่ดีต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ร่วมของประชาชน และรัฐที่มั่นคงคือรัฐที่ส่งเสริมคุณธรรม ไม่ใช่แค่การควบคุม อริสโตเติลกล่าวว่ามนุษย์คือสัตว์ที่ใช้เหตุผลและเขาเองก็คือผู้ผลักดันให้มนุษย์ใช้เหตุผลอย่างเป็นระบบ ความคิดของเขาคือสะพานที่เชื่อมโลกโบราณสู่โลกแห่งเหตุผลในปัจจุบัน